ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู มันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้วเธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วยอย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยมากับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ มาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึง แต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะ สีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย หยุดนะฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วย คริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เรา แล้วมันคืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะ มาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะ ฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
No.
ก็ได้ฉันจะไป ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไร หวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะ มันดูเหมือนลื่นๆนะ แล้วมันคืออะไรอ๋อแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะ โอ้มันอยู่นี่เอง คริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไปทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มันมีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ โอ้สุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้เอาไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ ฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะ โอ้นี่มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมากน่ากินมาอร่อยสุดๆ แบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะ มันน่ากลัวมากต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้ ไม่แล้วข้าวกัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ตอนนี้ฉันเหมือนกับต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ
Oh no!
ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟแดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยังโอ้เยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไรแค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะโอ้ไม่นะคินเดอร์ของฉันมันละลายหมดเลยอะ เธอทำอะไรกับคินเดอร์เซอร์ไพรส์ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วยมีของเล่นสงสัยจังว่าอะไรข้างในมาดูกัน แล้วมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆเขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่มีทางนี่มันคือคินเดอร์เซอร์ไพรส์ของฉัน ใช่มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอก มาเปิดพร้อมกันไหม โอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อนฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้อะไรกันมันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมากแถมยังรสชาติดีสุดๆนี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดาแต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลยแต่ถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แล้วถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจังแล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้วถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย
What?
ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด เยี่ยมช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมากน่ากินวิเศษไปเลย เอาใช่แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรมันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ มันเจ๋งมาก อะไรเหรอทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยอะฮะซื้อหมวย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมาก ฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆ เฮ้ เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามา ไม่ โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ย โหเซ็งสุดๆเลย เฮ้ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะ โอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วยมันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้ไม่ฉันได้ข้าวโพดอะ ต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดีแล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพดแต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะอยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอนฉันอยากกิน อ๋อฉันล้อเล่นนะแน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอกแต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆเจ๋งไปเลยนี่มันอร่อยจริงๆนะต่อไปจะเอามา2 อันแล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีม1 อันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต2 อันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข่งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆเป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้วเพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะแขยงอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้วแต่มันข้าวโพดสิต้องการ จนมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋งมันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ดไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิ แค่นั้นเดียวก็ได้นะ
Okay.
ฉันจะรับ ฉันรอรับอยู่ แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า รับนะ ถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีก ขออีก โอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ ป๊อปคอร์นหกหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวโคคาโคล่ามันสวยมาก แล้วเธอล่ะ น่าสนใจจัง เอ้ย มันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆ ไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะ ไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลต แล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะ มันหกหมดเลย อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่ มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดี แต่ยังไงก็เจ๋งมาก
Could you please?
ขอฉันสักคำสิ ได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กินก็น่าขยะแขยงแล้วบางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดี ยังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้ว ไม่พอกันที ขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มาก ฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจัง โอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลี่อะ ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า และข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะเอามาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อน และเขาได้อะไรนะ โอ้ มันคือเห็ด เอ้ยแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะ ทีน่าตาเธอ อ๋อสบายมาก อ๋อ มันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อย ฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะ มันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อ ฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีก2-3 ลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลย จริงไหมออสการ์ โอ้โทษทีไม่ได้สังเกตอีกแล้วอะ ใช่ฉันเข้าใจแล้วเธอจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย แล้วมันก็กลิ่นหอมมากด้วย ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากทีน่าได้แล้วก็กินเอง ไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ ฉันรับเอง รับเองรับได้แล้วเปิดกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ ห่วยมากเลย ฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลย ฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆ อะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ ครั้งนี้เขาจะหมุนก่อน ออสการ์เหรอ เอาเลย อยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะ นึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้ง ฉันชอบมันมากๆ ออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉันชอบมากๆ อยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆ มันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆก็สวยด้วย เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆ ฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ ฉันไม่อยากกินมันแล้ว ขี้แพ้ ฉันจะลองพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์ พิซซ่าสาหร่ายของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ เออก็ได้ ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆ แล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่ามาใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้ จะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออ เหมือนมีแมวเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิด ทีน่าพอใจกับการทรมานของฉัน เอาจริงด้วย ฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ เธอรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง อ้าวแมว แมว ฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง เธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย ครั้งนี้แค่จะหมุนก่อน ออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหน ต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะเพื่อความยุติธรรม โอ้ให้ตายนายชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม ไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วตอนเห็นใจของเราเหมือนกันนะ เออนี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม ฮ่าตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วมันสุดยอดไปเลย ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสินั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่กินอิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ
Okay.
เอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ รสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลยไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลยแล้วใครจะได้หมุนล่ะดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้วของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนี เจ๋งออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้ไปได้ยังไงฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะ ออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลยโอเคฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้ต้องเยอะๆแบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้
โอ้สุดยอดไปเลย
โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย
ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้วทุกคนหลบเร็ว โอ้โหพิซซ่าบินหนีไปแล้ว
สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน
สบายมากฉันเป็นเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้ดีกับพิซซ่าสุดๆทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิ เพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้วอร่อยเกินบรรยาย
Cool.
แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ
อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ
นี่เอาออกไปนะฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉันอย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย
แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ
โอ้
โทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นนี้ฉันกินได้ใช่ไหม อร่อยจัง